สวัสดีจ้ะทุกคน แอนพามาเก็บเห็ดนะคะ แล้วเราก็เจอเห็ดแล้วค่ะ มาเบิ่งเห็ดที่แอนเจอกันว่าจะเป็นเห็ดอะไร ชมกันค่ะ นี่เลยค่ะ เห็ดที่แอนเจอ เห็ดมอรี่นะคะ ดอกใหญ่ๆสวยๆ แอนลืมมีดมาค่ะทุกคน โอ้ยปัญญามันมือนั่นนั่น นั่นพวกดอกย้ำนี่สิละลืมมีดค่ะทุกคน นี่ดอกเห็ดมอรี่ค่ะ นี่ ดอกกำลังขึ้นเลยค่ะ สวยๆ อึ๊บนี่อีกดอก อึ๊บ นี่ทุกคนดูนี่สิ พันนี้กำลังเริ่มออกค่ะทุกคน ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่ก็นี่ได้อีก เห็นพอตรงนั้นอีกดอกนึงค่ะ นี่ก็มาช่วยหาค่ะ นี่ดอกนึงนะคะ ทุกคนเห็นน้ำแอนบ่ นี่ค่ะ เราได้สามดอกแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ มีอีกดอกนึงค่ะทุกคน นี่ สวยเลย ลืมมีดไหมคะ นี่ค่ะอีกดอกนึงค่ะ ลองซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ค่ะทุกคน ต้องหาดีๆค่ะ เอาแล้วเราเจอขุมทรัพย์แล้วค่ะทุกคน ทุกคนแอนเจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันมันมันแห้งนะคะ อีกดอกนึงค่ะ ลองออกในท่ามกลางไอ้ที่มันแห้งอะค่ะ เนี่ยโอ้ยแต่ว่าใช้ได้นะคะ สวยค่ะเพราะว่าเวลานั้นเขาก็ไปตากแห้งคือเก่าค่ะ นี่อีกค่ะทุกคน อืม สวยค่ะ นี่อีกวะค่ะ ต้องค่อยๆหานะคะ มันไม่ใกล้ ใบไม้ค่ะถ้าฝนตกเนี่ยค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ คาดการณ์ว่าฝนจะตก ถ้าฝนตกมานี่โอ้ย คักเลยค่ะ ไปค่ะ นี่จ้าทุกคน เจออีกแล้ว มีโชคดีจังเลยวันนี้ นี่ค่ะ นี่ดอกนี้ดอกใหญ่เลยค่ะทุกคน นี่ ทุกคนเห็นน้องแอนบ่ นี่ค่ะ โอ้ ดอกใหญ่ค่ะ น้องสิใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะ ที่แอนคือได้มานี่น้องสิใหญ่กว่านี้ได้อีกค่ะ นี่อีกค่ะทุกคน โอ้ยหอยอย่างนั่นค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคนดอกนึง นี่อีกค่ะดอกนึง ดอกกระดอกแห้งๆเหี่ยวนะคะเนาะ เอาละจ้า เฮากะ หาเห็ดมาพอสมควรแล้วนะคะ ทุกคน แอนกะ บ่อยากไปไกลเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแอนลืมมีดค่ะทุกคน แล้วมานี่ มันเป็นการบ่ดีนะคะเดินป่า คนเดียวมันบ่มีมีดนะคะแอนก็เลยสิ ขอกลับละค่ะเอามาเบิ่งเห็ดที่เฮาได้กันนะคะเห็ดมูรีวันนี้นะคะ อันนี้ผักค่ะแอนเก็บผักเสียนแล้วก็ ผักชีล้อมนะคะเสียไปใส่แกงอ่อมมื้อแลงค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเห็ดกันแล้วแอนเอานี่ใส่ถุงค่ะแป๊บนึง ผักขอกผักขมเอ้อพ่อผักยางงามๆเก็บเอาเบอร์ละแอน นะคะมาเบิ่งเห็ดมูรีว่าเขาได้เห็ดมูรีจากดอกกันค่ะ นี่เลยผักที่เราได้กัน นะคะ อยู่นี่เขาสิเป็นการเขาสิมีการนับเห็ดกันด้วยค่ะว่าแต่ละมื้อนี่ไปเก็บเห็ดนี่ได้จากดอกจากดอกนะคะ อันนี้ อันนี้สองนะคะ สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามวันนี้ได้สิบสามดอกค่ะนี่ค่ะ เห็ดมูรีที่เราได้กันนะคะวันนี้ได้สิบสามดอกค่ะทุกคน เอาละค่ะแอนก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเขาว่าพ้อกันใหม่ค่ะ แอนก็ขอสวัสดีค่ะ